โรมันดิมิทรี ทำไมเขาถึงมาที่นี่ล่ะ ณ ตอนนี้เรามีการดวลวิชาดาบกับนายน้อยโรมัน ถ้ามีใครอยากจะเข้าร่วมก็ก้าวขึ้นมา นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย จะให้ดวลกับเจ้าโง่นั่นเนี่ยนะ หนึ่งชั่วโมงก่อนหน้า ใช่แล้วข้าเอง เจ้าเอาชนะพวกกลุ่มเขี้ยวโลหิตได้ยังไงกัน ข้าจะต้องตอบเพื่อที่เขาจะไม่สงสัยในตัวข้า จริงๆแล้วช่วงนี้ข้ากำลังแอบฝึกวิชาดาบของข้าอยู่ แล้วทำไมเจ้าไม่บอกข้าล่ะ ข้าจะได้ช่วยเหลือเจ้าได้ ข้าเสียเวลานอกลู่นอกทางมากเกินไปหน่อย ข้าอยากที่จะแสดงให้เห็นว่าเจ้าโง่จากตระกูลดิมิทรีก็สามารถทำอะไรด้วยตัวเองเหมือนกัน แต่ถึงอย่างนั้นแล้วมันเป็นไปไม่ได้เลยที่วิชาดาบจากการฝึกด้วยตนเองจะสามารถเอาชนะกลุ่มเขี้ยวโลหิตได้ กลุ่มเขี้ยวโลหิตเป็นองค์กรที่เริ่มจากการให้กู้ยืมเงินและอยู่รอดมาได้ด้วยการขู่เข็ญ ข้าคิดเพียงแค่ว่ากลุ่มพวกมันจะต้องล่มหากข้าเอาชนะหัวหน้าของมันได้ อีกทั้งข้ายังก็ล่อหัวหน้าของพวกมันเบนไมค์ด้วยข้อมูลเท็จอีกด้วย เจ้าล่อพวกมันออกมางั้นเหรอ พวกมันมักจะหาเรื่องกับพวกขุนนางที่ฐานะต่ำซะมากกว่า ข้าจึงใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อ นะนั่นมันอันตรายเกินไปแล้ว ถ้าพวกมันคิดจะแก้แค้นจริงๆแล้วก็ พวกมันก็คงไม่สนหัวหน้าของพวกมันหรอก ข้ามั่นใจว่าพวกมันที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยการขู่เข็ญและกดดัน จะไม่ช่วยหัวหน้าของพวกมันอย่างแน่นอน ถ้าหากพวกมันอยากได้รับอิสรภาพแล้วนะ และมันก็เกิดขึ้นจริงๆ การคิดแผนการล่วงหน้าอย่างรอบคอบ รวมถึงความกล้าที่ทำตามแผนที่วางเอาไว้ ช่างน่าอัศจรรย์จริงๆที่สามารถทำอะไรแบบนี้ได้ และคนที่ทำยังเป็นโรมันอีก พ่อขออะไรลูกสักอย่างได้ไหม ว่ามาได้เลยครับ ข้าอยากจะเห็นวิชาดาบของเจ้าด้วยตาของข้าเอง ข้าอยากเห็นว่าลูกชายข้าเติบโตไปถึงไหนแล้ว นี่เขาเปลี่ยนไปมากแค่ไหนเนี่ย ไม่มีใครอาสาเลยเหรอ ไม่มีอยู่แล้ว ถึงชนะไปก็ไม่ได้อะไร แต่ถ้าแพ้แล้วก็อาจจะโดนไล่ออก ใครมันจะอยากกัน จำเป็นต้องมีใครบางคนสยบนายน้อยอย่างสมบูรณ์แบบให้ได้ เพื่อที่จะรักษาเกียรติยศของอัศวินเอาไว้ รวมถึงจะได้เห็นฝีมือของนายน้อยได้ ถ้าไม่มีใครอาสาแล้วก็ข้าจะเป็นคนเลือกเอง ข้าก็อยากอาสาไปเองนะ แต่ข้าเป็นถึงกัปตัน จะมาทำอะไรแบบนี้ก็คงดูไม่ดี มีเพียงคนเดียวที่จะเหมาะสมกับการดวลครั้งนี้ คิด โปรดก้าวออกมา ครับครับ คิดรองกัปตันแห่งอัศวินดิมิทรี ครั้งแรกที่ข้าได้พบโรมันเมื่อประมาณปีที่แล้ว ระหว่างที่ข้าได้รับรายงานเรื่องคนเมากำลังอาละวาดในร้านอาหาร พวกข้าเป็นผู้รักษาความปลอดภัยก็เกิดอะไรขึ้น พวกแกกำลังล้อข้าเล่นหรือไง มาทำกับข้าแบบนี้ทั้งที่ข้าเพียงแตะตัวนิดเดียวเองงั้นเหรอ อยากให้ร้านแกปิดกิจการลงวันนี้เลยไหมล่ะ ขออภัยค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะพวกข้าไม่ได้เจตนาที่จะ หุบปาก พวกชั้นต่ำอย่างแกไม่มีสิทธิ์มาเถียงข้า เฮ้ย แกน่ะ มานี่สิ นะนายน้อย ทำไมท่านไม่ใจเย็นลงก่อน ถ้าข้าเรียกให้มาก็มาสิวะ นายน้อย ข้าคิดว่าท่านควรจะพอได้แล้วนะ พวกแกเป็นใคร ออกไปซะ ถ้าท่านยังสร้างปัญหาอีกแบบนี้ แม้แต่เป็นท่านก็ตาม นะนายน้อย เจ้าอัศวินสันต่ำกล้ามาแตะต้องตัวข้างั้นเหรอ ฮะ จ้องข้าทำไม ข้ารู้ตั้งแต่วินาทีที่ข้าโดนตบหน้า ว่าชายคนนี้ไม่เคยฝึกมาก่อนทั้งชีวิต และมีพละกำลังที่ต่ำกว่ามาตรฐาน น่าสมเพช เป็นชายที่น่าสมเพชยิ่งนัก คนแบบนี้เป็นลูกชายของท่านลอร์ดงั้นเหรอ ข้าน่ะมองเขาเป็นขยะที่น่าจะตายตายไปซะ และท่านบอกให้ข้าดวลดาบกับคนแบบนี้อะนะ คิดก้าวออกมา เอ๊ะ กะกัปตัน ข้าไม่คิดว่าข้าสมควรจะมาทำอะไรแบบนี้นะ นายน้อยโรมันน่ะ จัดการกลุ่มเขี้ยวโลหิตด้วยตัวเองเชียวนะ และเพื่อให้มันแฟร์ๆคงต้องเป็นเจ้าเท่านั้นนะ แต่แต่ว่า คิด ขเข้าใจแล้ว งั้นทั้งสองฝ่ายโปรดรอสักครู่ ข้ามีคำขอหนึ่งอย่าง คำขอ ข้าถูกสอนมาให้คิดซะว่าทุกการดวลที่ใช้ดาบเป็นการต่อสู้จริง และใครก็ตามที่เป็นคู่ต่อสู้ของข้า ข้าจะไม่ออมมือให้ ถ้าท่านยอมรับคำขอของข้า ข้าจะยอมดวลกับนายน้อย เป็นไปไม่ได้ที่เจ้าโง่นั่นจะเอาชนะกลุ่มเขี้ยวโลหิตได้ ข้าจะใช้โอกาสนี้สั่งสอนเจ้า เจ้านั่นหัวเราะงั้นเหรอ ข้าคิดว่านายน้อยยอมรับมันนะ งั้นทั้งสองฝ่าย เตรียมพร้อม เริ่มได้